ตอนนี้เนี่ยใครยังไม่รู้ว่าปีใหม่จะไปไหน
ยังไม่รู้เลย
จะพาไปที่มหาสารคามค่ะคุณใบตองคุณชนะ
อ๋อ
ครับ
เพราะที่นั่นนะคะเขามีอุโมงค์ไฟที่จัดเอาไว้อย่างสวยงาม
ไปถ่ายรูป
อืม
ไปถ่ายรูปกันไปเซลฟี่ แล้วก็ยังมีสะพานไม้แกดำที่สวยงามมากๆเหมือนกัน ไปดูกันดีกว่าว่ามันสวยทั้งกลางวันทั้งกลางคืนยังไงนะคะ
ครับ
สะพานไม้แกดำ Welcome ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลการพักผ่อนเป็นช่วงเทศกาลวันหยุดที่นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลกันมาที่นี่ มาชมอุโมงค์ไฟเรืองแสงในตอนกลางคืน
ครับ
แล้วก็มาซื้อสินค้าชุมชนกันด้วย ที่นี่นะคะมีความสวยงามของสะพานไม้เก่าแก่ มีความสวยงามของบึงบัวที่มีความธรรมชาติเนี่ยค่ะ แล้วไปอย่างใกล้ชิดเลยทำให้ที่ท่องเที่ยวแห่งนี้กลายเป็นที่เช็คอินแห่งหนึ่งที่ยอดนิยมเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
โอ้
เขามีการจัดงานค่ะคุณ งานนี้คือชมไฟดอกไม้บานสะพานไม้แกดำนี
แสดงว่าตอนก่ลางคืนน่าจะสวยมาก
แน่นอนค่ะ เพราะว่าเราจะเห็นไฟสีสันต่างๆ ระยิบระยับสวยงาม อากาศก็เย็นสบายมาถ่ายรูปกันได้อย่างสวยงามเลยทีเดียว
ครับ
งานเขาจัดตั้งแต่ ยี่สิบหก ธันวาคมไปจนถึง สี่ มกราคมนู่นเลย
ดีจัง
วางแผนกันไปได้สำหรับไฟนี้นะคะเขาประดับมาเป็นลักษณะเหมือนเป็นอุโมงค์อะค่ะ
อะฮะ
สีเหลืองทองแล้วก็ยังมีดาวนับร้อยๆดวงเนี่ยประดับไปด้วย อุโมงค์ไฟสีน้ำเงินสีขาวก็มีดอกไม้สีชมพู มีหัวใจประดับประดาโอ้สวยงามบรรยายไม่ได้เป็นคำพูดเลย
ค่ะ
เพราะว่าความสวยแบบนี้มันต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆ
นี่ๆ ๆ ๆคุณนิวนาวเห็นไหม พอพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไป
ค่ะ
นี่พอเริ่มกลางคืนเท่านั้นแหละ มันเพิ่มความสวยไปเยอะเลยนะ
สวยมากอะ
ใช่กลางวันก็สวยแบบนึงกลางคืนก็สวยแบบนึงที่สำคัญคือคุณผู้ชมต้องเตรียมกล้องของคุณให้ดีแบตเตอรี่แบตเตอรี่เนี่ยชาร์จไปให้เต็มไม่งั้นจะพลาดภาพสวยๆนะคะ
ครับ อะฮะ
นี่คุณผู้ชมไม่ใช่แค่อุโมงค์ไฟที่สวยงามเท่านั้นนะใครที่ชอบธรรมชาติเนี่ยไปเดินเล่นรอบอ่างเก็บน้ำหนองแกดำหรือจะไปไหว้พระเสริมสิริมงคลที่วัดดาวดึงส์ก็ได้เหมือนกัน
ครับ
บอกไปเลยว่าที่งานชมไฟดอกไม้บานสะพานไม้แกดำอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคามเนี่ยเขาจัดเตรียมที่ท่องเที่ยวไว้รอคุณผู้ชมอยู่แล้วเหลือแต่เรานี่แหละจัดคิวไปเท่านั้นเอง
โอ้ อ๋อนี่แหละครับ ฝรงฝรั่งชอบไปนะที่มหาสารคามเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่าแค่ชื่อก็ Welcome แล้ว
อืม
ม
มหาสารคาม
มหาสารคาม Come on Come on Come on เอ่อ
นี นักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ แล้วก็เปิดยาวไปจนถึงวันที่
ค่ะ
สี่ มกราเลยนะ
ใช่
ครับ
ยังมีเวลาไปกันได้นะจ๊ะ
แล้วค่ะ ช่วงนี้อากาศดีด้วยนะภาคอีสาน
ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกัน อะ ใครยังไม่รู้จะไปไหนก็ไปที่นี่ได้มหาสารคามนะครับ
ค่ะ
ส่วนน้องใบตอง คุณหนาวอะไรขนาดนั้นครับ
อ้าว หนาวก็ใส่เสื้อ เสื้อเรามีประโยชน์นะคุณนะ
นี่วิธีใส่ใส่อย่างนี้ใช่ไหม
ใส่แบบไหนก็ได้
อืม
อืม
ถ้าเกิดว่าคุณหนาวคุณเอามาใส่แบบนี้เอามาห่มก็ได้
ค่ะ
ครับ
ถ้าฝนตกคุณก็ทำอย่างนี้
เออ
ได้
บังหน้าบังตาได้ด้วย
ใช่ กันฝนได้ ถ้าแดดออก
เออ
ก็บังอ๋อมันเสื้อ
เออ
นี่เราก็เดิน
อเนกประสงค์
เออ เห็นครึ่งหน้าก็ได้ ก็ดีนะ
อย่างเงี้ยเหรอ
เออ สวยครึ่งเดียวก็พอแล้ว <chuckles> พอแล้ว
ใส่เสื้ออะไรแบบไหนก็สวยเออเสื้อด
มีประโยชน์มากเสื้อเนี้ย
ยอดมาก
ี